สวัสดีครับก็พบกันอีกนะครับหลังจากที่พูดคุยกันนะครับเมื่อคลิปที่แล้วเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพูดถึงในเรื่องของอ่า แล้วถ้าเราจะเริ่มต้นปลูกเนี่ยนะครับเราจะเอาเมล็ดพันธุ์ผักหวานเนี่ยมาจากไสนะครับเนาะ ครับสำหรับเม็ดผักหวานเนาะก็แล้วแต่นะครับว่าเราจะได้มาจากไสนะครับบ่ได้ นั่นนะครับบ่ได้ฟิกนะครับบ่ได้อ่าตายตัวนะครับแต่ว่า ก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับบางถ้าเรารู้จักคนที่เขาเจ้าอ่า มีต้นผักหวานนะครับที่มีหมากเราก็ขอซื้อกับเพิ่นได้นะครับเนาะเราอาจจะเอาหมากสุกนะครับเนาะเอามาเฮ็ดเองก็ได้นะครับแต่เรา อ่าบ่ได้ปลูกหลายนะครับนะ ก็จะดีคือกันนะครับก็คือเอาหมากสุกมาแล้วก็เอาเปลือกออกเอาเนื้อมันออกนะครับ แล้วก็เอามาผึ่งลมนะครับ หรือถ้าเราปลูกหลายนะครับอย่างเช่นผมเนี่ยนะครับผมก็สั่งมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับเนาะ อ่าเอาสั่งมาทีละห้าร้อยเม็ดทีละพันเม็ดนะครับเนาะถ้าเราจะเฮ็ด อ่าซื้อหมากมาเฮ็ดเองมันก็สิ ลำบากจักหน่อยนะครับผมก็เลยสั่งเอาแบบสะดวกนะครับก็จะเป็น แบบนี้นะครับแบบนี้นะครับ แบบที่เขาเจ้าอ่าเอาเนื้อออกนะครับเอาเปลือกออกเอาเนื้อออกแล้วก็เคลือบด้วยอ่าเขาเรียกว่าสารกันรานะครับ สำหรับพันธุ์ผักหวานนะครับเนาะผมก็บ่ได้มีความรู้นะครับเรื่องว่าผักหวานมันมีกี่สายพันธุ์นะครับ ก็เริ่มต้นด้วยการสั่งมาปลูกเลยนะครับเนาะ ก็เลยบ่รู้ว่าอ่า ก็เลยบ่ได้มีความรู้เรื่องนี้มากมายนะครับเรื่องพันธุ์ผักหวานนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ผักหวานเนี่ยผมก็บ่บ่รู้กันว่า อ่าสายพันธุ์นะครับจากทางไหนที่มันเหมาะกับอ่าพื้นที่บ้านเรา นะครับเพราะว่า ตลอดระยะเวลาประมาณสามปีเนี่ยผมก็สั่งจากเพจเดียวนะครับซึ่งเป็นเพจที่อยู่ทางภาคเหนือนะครับสั่งบ่ได้บ่ได้เปลี่ยนเจ้าเลยนะครับมาปลูกนะครับก็ปรปรากฏว่ามันก็ก็ได้ผลนะครับ ก็เลยบ่รู้ว่าสายพันธุ์จาก จากทางอื่นนะครับมันมีผลต่อ การเกิดการงอกการเจริญเติบโตนะครับทางภาคอีสานเราบ่นะครับสำหรับอ่าเมล็ดนะครับผักหวานที่เราได้มานะครับเนาะก็สิเป็นถ้าเราสั่งตามอินเทอร์เน็ตนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับเคลือบสารกันรามานะครับทีนี้หลังจากนั้นนะครับเราก็จะต้องรีบนะครับรีบเอาไปทำการปลูกหรือทำการเพาะเนาะโดยนะครับขั้นตอนแรกนะครับก็คือให้เราเอาเมล็ดตัวนี้นะครับไปแช่น้ำซะก่อนนะครับก็คือเอาไป แช่น้ำให้คืนหนึ่งนะครับคืนหนึ่งให้ให้น้ำมันซึมเข้านะครับแล้วก็อ่ามันก็สิ อ่าเขาเอิ้นว่าให้มันอิ่มนะครับให้มันอิ่มน้ำเนาะเมล็ดนะครับ และที่สำคัญนะครับอ่าถ้าเราได้เมล็ดมาแล้วนะครับอย่าถิ้มไว้โดนนะครับเนาะ อย่าสิคิดว่าแบบเออปลูกยามใดก็ได้นะครับเพราะว่าเม็ดมันก็แห้งมาแล้วนะครับบ่แม่นนะครับเนาะเคยแล้วครับเคยถิ้มไว้ประมาณอาทิตย์ นะครับอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์นี่นะครับ บาง อาจนะครับเมล็ดผักหวานที่เราซื้อมาอาจสิบ่งอกนะครับหรืองอกบ่ดีก็ได้นะครับเนาะก็ก็คือทางที่ดีนะครับให้ปลูกให้เร็วนะครับก็คือมามื้อนี้ปึ๊บอีกจักสองสามมื้อก็ได้นะครับเนาะแล้วก็เอาไปแช่น้ำนะครับแช่น้ำมันอิ่มตัวแล้วมื้อถัดไปนะครับให้เอาขึ้นมานะครับให้เอาขึ้นมาแล้วก็เอาไปลงอ่า อาจจะเป็นกระบะ หรือสถานที่เราเตรียมไว้นะครับ เป็นดินทรายดินร่วนนะครับเนาะหรืออาจจะเป็นดินผสมแกลบดำก็ได้นะครับ เพื่อที่จะเอาเม็ดไปไปลงปลูกนะครับ เพื่อที่จะให้มันงอกเป็นแบบไปอาจให้ได้ขนาดคือขนาดถั่วงอกนะครับ จะดีที่สุดนะครับเนาะสำหรับการเพาะนะครับ หลังจากที่เราขึ้นจากน้ำแล้วนะครับเนาะ ก็ ก็ ที่ผมเฮ็ดนะครับมีอยู่สองแบบนะครับเนาะ แบบที่หนึ่งก็คือเราเอาไปลง อ่า หม่องหรือแปลงนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับเนาะก็คือเอาเม็ดมันไปเหน็บเลยนะครับเนาะไปเหน็บไปเหน็บไปเหน็บไปนะครับเนาะ แบบที่สองคือเราเอาแบบห่อผ้านะครับห่อผ้านี่ก็ได้คือกันนะครับ อ่าถ้าเราบ่เฮ็ดบ่หลายเนาะก็ห่อผ้าแต่ว่ามันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับระหว่างการเอาลงแปลงที่เราเตรียมไว้กับแบบห่อผ้านะครับ อ่าข้อแตกต่างนะครับก็คือถ้าเราเอาลงแปลงนะครับ หนึ่งเลยนะครับสิ่งที่เห็นแตกต่างง่ายๆก็คือนะครับ อ่าที่เราลงแปลงปุ๊บนะครับ รากมันก็สิ ตรงนะครับรากมันก็จะตรงเนาะเป็นถั่วงอกแบบรากตรงนะครับเนาะ รากตรงเวลาเราเอาไปปลูกหรือเราเอาไปลงถุงหรือเราเอาลงแปลงลงดินเลยเนี่ยนะครับมันก็จะ อ่าเฮ็ดให้รากบ่หักนะครับเนาะแต่ว่าถ้าเราเอามาเฮ็ดใส่ห่อผ้านะครับอันนี้คือง่ายนะครับบ่ได้ไปเตรียมแปลงอิหยังหรือบ่ได้เตรียมดินอิหยังนะครับเอาใส่ห่อผ้าปุ๊บนี่นะครับ ก็งอกคือกันนะครับอัตราการงอกก็ประมาณ บ่แตกแตกต่างนะครับแต่ว่าห่อห่อผ้าปุ๊บเนี่ยเนาะ มันก็เป็นการเอามากองรวมๆกันนะครับห่อผ้านะครับแล้วก็รดน้ำนะครับ ข้อแตกต่างก็คือรากนะครับราก ยาวอยู่นะครับแต่ว่ามันจะงอนะครับงอปุ๊บพองอปุ๊บเนี่ยเวลาเราเอาไปลงถุงหรือเอาไปลง แปลงที่เราเตรียมไว้ที่จะปลูกเลยนะครับมันก็มีโอกาสที่จะหักนะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็น อ่าข้อแตกต่างนะครับระหว่างการเอาลงแปลงแล้วก็ห่อผ้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับเนาะเป็นเมล็ดนะครับที่เราสั่งมานะครับเนาะเขาก็สิ ใส่ถุงมาแบบนี้นะครับเนาะก็แล้วแต่เจ้านะครับแล้วแต่เจ้าคือกันนะครับเนาะ แบบนี้นะครับเคลือบสารกันรามาเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมวิธีการปลูกนะครับนี่เลยนะครับผม ครับสำหรับการเอาเมล็ดไปแช่น้ำก็บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งนะครับเนาะก็ก็บ่ได้มีหยังที่ซับซ้อนนะครับเอาไปแช่น้ำซื่อๆนะครับคืนหนึ่งเนาะครับสำหรับคลิปหน้านะครับก็จะมาแชร์ในเรื่องของการเอาไปลงแปลงที่เราเตรียมไว้นะครับเนาะ ว่าเรา เฮ็ดแบบใดนะครับก็ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับวิธีการต่างๆนะครับก็สามารถปรับปรับได้ตลอดนะครับเราบ่จำเป็นต้องเฮ็ดตาม ตามทุกอย่างนะครับสามารถปรับได้นะครับปรับเฮ็ดเองเนาะ นะครับกะวิดีโอนี้นะครับกะขอจบเพียงเท่านี้นะครับเนาะถ้าคิดว่าวิดีโอนี้นะครับมีประโยชน์นะครับกะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับเนาะครับพบกัน ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ